และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการสบายๆกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการบริหารจัดการน้ำในประเทศไทยในภาวะวิกฤตโลกร้อนนะคะดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยคิดเหมือนอย่างที่ดิฉันคิดนั่นแหละว่า เวลาฝนตกเนอะก็เก็บน้ำไม่ได้แล้วสักพักหนึ่งน้ำก็ท่วมแต่พอหน้าแล้งขึ้นมาน้ำก็ไม่มีทำไมไม่สามารถที่จะเก็บน้ำตอนน้ำท่วมมาใช้ตอนช่วงหน้าแล้งได้ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยคิดอะไรในลักษณะแบบนี้กันไว้อยู่นะแต่เราลองมาดูซิว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการหรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคมทรัพยากรน้ำแห่งประเทศไทยและท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำนะคะดร.อภิชาติอนุกูลอำไพอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะขอทำความรู้จักกับสมาคมทรัพยากรน้ำแห่งประเทศไทยก่อนค่ะว่าทำหน้าที่อะไรอยู่ที่ไหนยังไงคะ
อ๋อ คืออย่างนี้นะครับ สมาคมเราตอนนั้นผู้ริเริ่มก่อตั้งก็ประกอบด้วยผู้บริหารของหน่วยงานเกี่ยวกับน้ำ เช่นกรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ การประปานครหลวงนะครับ เราคิดว่าเรื่องน้ำเป็นเรื่องที่มีสำคัญและก็มีผลกระทบ กับคนส่วนมาก ก็เลยตั้งสมาคมขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ จะแลกเปลี่ยนและก็เผยแพร่ความรู้ และแนวทางในการบริหารจัดการน้ำนะครับ แต่กลุ่มเป้าหมายที่เราเน้นจริงๆก็คือ กลุ่มคณะกรรมการลุ่มน้ำและก็ผู้ใช้น้ำในภาคต่างๆนะครับ เราไม่ได้เน้นแบบเป็นวิชาการ เพียวๆ แต่เราอยากจะ ทำทางอะไรภาคปฏิบัติหรือวิธีการให้มันเผยแพร่กว้างขวางขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วบทบาททำหน้าที่อะไรยังไงเหรอคะ
ก็ ตอนสมัยก่อนเราก็มีวารสารแล้วก็ออกเป็นบทความ แต่บทความอย่างที่ผมเรียนเราจะไม่เน้นหนักวิชาการแต่เราเน้นภาคปฏิบัติ แล้วเราก็มีจัดฝึกอบรมเราก็มีจัดประชุมอย่างเช่นวันน้ำโลกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตอนหลังๆนี้หลังจากโควิดมันก็ซาซาไปก็ยัง แล้วตอนนี้เรื่องวารสารก็รู้สึกเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้อ่านในไลน์เลยอะไร ก็เลยวารสารก็เลยหยุดไม่ได้ทำนะครับ แต่เราก็พยายามให้คำแนะนำนะครับ อย่างเช่น ชาวบ้านเขามี ความเดือดร้อนเรื่องสร้างเขื่อนอะไรทางสมาคมก็ไปช่วยเป็นที่ปรึกษาให้อะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ แล้วคราวนี้มาพูดถึงภาพรวมของสถานการณ์น้ำในเมืองไทยกันก่อนค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าอย่างที่โฟนเคยพูดไปโฟนก็ยังสงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมมันทำไม่ได้เนาะฝนตกน้ำท่วมแต่พอหน้าแล้งน้ำขาดอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะมันทำไมเราไม่สามารถเก็บน้ำท่วมมาช่วยตอนน้ำแล้งได้อยากให้พูดถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำของบ้านเรานิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ คือผมคิดว่าอย่างที่ คุณพูดนำใน ตอนต้นๆนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยในอดีตเนี่ยเราก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำถูกไหมครับเราอุดมสมบูรณ์ แต่ปัจจุบันมันทำไมถึงเดี๋ยวท่วมเดี๋ยวแล้ง ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเราก็ ชอบโทษธรรมชาติก็คือ <laughs> การเปลี่ยนแปลงอะไร แต่อีกส่วนหนึ่งที่เราลืมก็คือว่า จากการบริหารจัดการหรือพฤติกรรมกิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันมีผลไปทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นนะครับ และปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งนี่ ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยน บริบทหรือวิธีการแนวคิดเนี่ยมันก็จะรุนแรงขึ้นทุกปี แล้ว กอบกับที่มีการปรับเปลี่ยน สภาวะภูมิอากาศถูกไหมครับ ปัญหามันก็จะรุนแรงขึ้นทุกปีนะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ในเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่มันเกิดเปลี่ยนแปลงขึ้นไปด้วยเนี่ยนะคะโดยเฉพาะวิกฤตโลกร้อนเนี่ยค่ะมันส่งผลต่อวัฏจักรของน้ำยังไงคะ
ครับ คือ ไอ้วัฏจักรน้ำมันก็อุ่นหนึ่งอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับพออุณหภูมิเพิ่มขึ้นไอ้ น้ำแข็งขั้วโลกก็ละลายก็ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกนะครับแล้วการแก้จะต้องใช้เวลานาน แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเรารู้ว่าจะเกิดปัญหาขึ้น เราก็ควรจะเริ่มเตรียมตัวแล้วก็ปรับ เปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการน้ำของเรานะครับ คือถ้าเราจะไป ดูแลหรือวางแผนหรือก่อสร้างสิ่งต่างๆตามแบบเดิมๆแบบที่เขาเรียก business as usual เนี่ย มันคงจะทำให้เราตกอยู่ใน สภาพที่ลำบากมากกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างกรณีของบ้านเราเนี่ยคือปัญหามันก็เห็นอยู่นะคะว่าเรามีเรื่องของ การใช้น้ำค่อนข้างจะเยอะเราไม่มีน้ำนี่เราก็อยู่กันลำบากเลยทีเดียวนะคะเราจะเดินหน้าในเรื่องราวของการที่ทรัพยากรน้ำเนี่ยมีปัญหากันได้อย่างไรเพราะว่าเรามีเรื่องของการที่จะต้องเขาเรียกว่าพยายามใช้ให้มันคุ้มค่าเนอะน้ำเสียก็ต้องเอามาบำบัดเพื่อให้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีการอะไรได้บ้างคะ
ครับ ครับอ๋อถูกต้องเลยครับคือประเด็นแรกผมคิดว่าเราจะต้องมาทบทวนก่อน เราจะทำเป็นว่าโอ้ ประเทศไทยมีน้ำมากอะไรเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับเพราะสิ่งแรกคือเราจะต้องมาทบทวนการจัดสรรน้ำ คือหมายว่าเราต้องมาดูว่าน้ำต้นทุนเรามีจริงๆเท่าไหร่ แล้วเราจะ allocate หรือจัดสรรให้แต่ละภาคการใช้เท่าไหร่นะครับเพราะ อย่าลืมว่าประชาชนก็เพิ่มขึ้น ไอ้ตัวเมืองก็ขยายขึ้นอุตสาหกรรมก็เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ อันนี้ก็ต้องใช้น้ำทั้งนั้น ในขณะเดียวกันภาคเกษตรก็เป็นภาคการใช้น้ำที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในประเทศไทยเนี่ย น้ำแหล่งน้ำที่เราเก็บกักไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับ ภาคการเกษตรเนี่ยใช้ประมาณ 74% นะครับ คือร้อยละ 74 เอาไปใช้ทางภาคการเกษตรหมด แต่นี้ถ้าเผื่อ เราไม่ปรับเปลี่ยนหรือจัดการ จัดสรรน้ำใหม่ มันก็จะเกิดปัญหาเพราะเรารู้ว่าต่อไปนี้ ภัยแล้งมันจะเกิดถี่ขึ้นเพราะความร้อนอุณหภูมิเพิ่มขึ้นการระเหยของน้ำก็มากขึ้นถูกไหมครับ ในขณะเดียวกันมันก็จะเกิดภัยน้ำท่วม มาด้วยนะครับเพราะการจัดสรรน้ำที่อยู่ในเขื่อนการบริหารเขื่อนอันนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนที่เขาเรียกว่าลูเคิร์ฟนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดผมว่า เราจะต้องมีการทำงบประมาณน้ำเป็นรายปี เหมือนงบประมาณแผ่นดินนะครับทุกปีมันจะต้องมีการเสนองบประมาณจะใช้จ่ายอะไรบ้างที่เราเรียกว่า water balance นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะที่เราจะต้องรีบทำ อันที่สองผมคิดว่า ในเรื่องการ บริหารจัดการเนี่ย เราจะต้อง ปรับเปลี่ยน ทัศนคติหรือแนวคิดหรือที่เขาเรียกว่า mindset นะครับ คือในอดีตเนี่ย เราไปเน้น demand side management คือหมายว่า เราคิดว่าน้ำนี่มีไม่จำกัด ใครอยากจะใช้เราก็หาน้ำใช้ไปเรื่อย แต่ตอนนี้มันต้องมาคิดใหม่ว่าไอ้น้ำมันเป็นทรัพยากรที่จำกัดแล้วมันก็ อาจจะมีน้อยลงเกิดจากสภาวะที่เกิดขึ้น เราก็ต้องมาเน้น การวางแผนการจัดการโดยมาเน้นทาง Supply Side Management คือพูดง่ายๆอาจจะต้องไปยึด แนวพระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งที่จริงมันก็ใช้ได้ทุกภาคส่วนนะครับ คือเราจะต้องมีการวางแผนการใช้ให้มันเหมาะสมไม่งั้นมันก็จะใช้มากเกินไปนะครับ เรื่อง สุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าการ ปรับเปลี่ยนรูปแบบ การบริหารจัดการให้ มากขึ้น คือเรื่อง ที่แล้วเราไปเน้นเรื่องสิ่งก่อสร้างเรื่องโครงสร้าง แต่ต่อไปเราอาจจะต้องพยายาม เน้นในเรื่องของ การจัดการมากขึ้นอย่าไปสร้างอะไรที่มันไป ผิดปกติผิดธรรมชาติเพราะอย่างเรื่องน้ำท่วมที่เราเห็นทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่เราก็บอกว่าฝนเยอะก็ถูก แต่เราลืมไปว่า หลายๆกรณีเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเพราะสิ่งก่อสร้างที่เราไปทำ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเมืองพัทยาอะไรที่อยู่ติด ชายทะเลอย่างเนี้ย น้ำมันไม่ควรจะท่วมนะครับเพราะมันติดทะเลน้ำก็ไหลลงไปได้ แต่ที่มันท่วมเพราะพวกถนนหนทางเราไป สร้างทางปิดขวางทางน้ำหรือไปถมพวกลำน้ำต่างๆมันก็น้ำก็ไม่มีที่ไปนะครับ อันนี้ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องปรับ วิธีการใหม่แล้วนะครับ
ค่ะแล้วอย่างปัจจุบันนี้ถ้าเราบอกว่าปัญหาทรัพยากรน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคนเรายังไงบ้างอะคะ
โอ้ผมว่าอย่าง ที่ผมเรียนตอนต้นน้ำมันคือชีวิต เพราะ ประชาชนทุกภาคส่วนไม่ว่าอยู่ภาคไหนมันก็ต้องได้รับผลกระทบทั้งนั้นถ้าเรามีปัญหาเรื่องน้ำเช่น กรณีถ้าเป็นน้ำอุปโภคบริโภคถูกไหมครับ ตอนนี้เราก็เริ่มมีปัญหาแล้วเวลาหน้าแล้งก็ต้องลุ้นกันว่า น้ำทะเลหรือความเค็มของน้ำจะขึ้นถึงสำแลหรือเปล่า คือสำแลเป็นจุดที่การประปานครหลวง ดึงน้ำไปทำประปานะครับ ถ้าความเค็มมาก น้ำประปามันก็กร่อยเราก็ทานไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องไปซื้อน้ำขวดเลยอันนี้มันก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ หรือเช่น น้ำเพื่อ อุตสาหกรรม อย่างนี้นะครับ ภาคอุตสาหกรรมก็จะเดือดร้อนถ้าเกิดขาดแคลนน้ำแล้วก็ ระบบการผลิตก็จะหยุดชะงักถูกไหมครับ ในขณะเดียวกันภาคชุมชน อย่างเมืองใหญ่ๆก็มีความเสี่ยงกับ น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมครั้งหนึ่งก็เสียหายเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้การปรับเปลี่ยนหรือภัยน้ำเนี่ย มันจะกระทบกระเทือนกับวิถีชีวิตของคนใน ทุกระดับนะครับ
แล้วตอนนี้ค่ะเรามีแผนงานที่มันเป็นแผนจริงๆจังๆในการบริหารจัดการน้ำมากน้อยแค่ไหนคะดร.อภิชาติคะเพราะอย่างเวลาพูดถึงจัดการน้ำทีไรเนี่ยหน่วยงานที่ถูกพูดถึงเป็นอันดับต้นๆเลยคือกรมชลประทานซึ่งก็ไม่ใช่ว่ากรมชลประทานจะแบกรับปัญหาน้ำของประเทศได้ทั้งหมดเนาะจริงๆมันอาจจะต้องเกิดขึ้นจากหลายๆหน่วยงาน ผสมผสานกันถูกไหมคะแต่ว่าเหมือนกับว่ากลายเป็นจำเลยอะเวลาน้ำท่วมเวลาบริหารจัดการน้ำไม่ดีนี่กรมชลประทานโดนตลอดเลย เท็จจริงนี่เป็นยังไงฮะ
ใช่ใช่ครับคือจริงๆหนึ่งเพราะกรมชลประทานเนี่ยเป็นกรมเก่าแก่แล้วก็มีหน้าที่ในเรื่องดูแลน้ำมาตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือ กรมชลประทานดูแลพื้นที่ชลประทานมีหน้าที่ส่งน้ำอย่างที่ผมเรียนว่า น้ำ 74% ที่เราเก็บกักได้ถูกเอาไปใช้ในทางภาคเกษตรทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อเราลองนึกภาพดูนะครับ เรามีงบประมาณอยู่100 บาท แต่74 บาทเอาไปใช้เพื่อการเกษตรหมดแล้วเมื่อเราเหลือแค่26 บาทไปเพื่อกิจกรรมอื่นๆซึ่งมันเหลือน้อยนะครับเหมือนการลงทุนนะครับเราเอาเงินส่วนใหญ่ไปลงอยู่ภาคเดียว ภาคอื่นมันก็ทำให้เรามีช่องว่างในการจัดการยากขึ้น เพราะฉะนั้น แนวคิดก็คือว่า เราจะทำอย่างไรนะครับ ให้ ภาคเกษตรเนี่ยสัดส่วนการใช้น้ำน้อยลง ผมไม่ได้บอกลดพื้นที่เกษตรนะครับแต่บอกว่าเรา พยายามลดสัดส่วนการใช้น้ำให้น้อยลงเช่น มีการปรับ ระบบ การปลูกพืช เปลี่ยนการปลูกพืชจากใช้น้ำมากเป็นน้ำน้อยหรือ ปรับเปลี่ยนวิธีการส่งน้ำที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นต้นนะครับ ในขณะเดียวกัน หน่วยงานอื่นก็มีส่วนด้วยแต่ รู้สึกจะเอาตัวรอดเพราะว่าส่วนใหญ่เป้าไปพุ่งที่กรมชลประทาน อย่างกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ที่ตอนนี้ก็มีหน้าที่ดูแลพวกลำน้ำต่างๆแต่หลายๆกรณีเนี่ย ไปสร้างเขื่อน กั้นน้ำนะครับกลัวน้ำตลิ่งอะไรเนี่ยแต่มันทำให้น้ำแคบลงนะครับ หรืออย่างกทมหน่วยงานอื่นอย่างนี้ เราก็เห็นนะครับซึ่งมันก็เป็น คิดได้หลายทาง ที่เราไปปรับปรุงคลองแล้วก็ปลูกบ้าน ให้คนที่เคย บุกรุกอยู่ มองมุมหนึ่งมันก็เอามันก็ดีเราไป จัดให้มันมีระเบียบมากขึ้นบ้านคนมีที่อยู่ แต่ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งคลองอันนั้นมันเหมือนทางระบายน้ำเดิมที่ ในหลวงองค์ก่อนตอนท่านประทานให้ถูกไหมครับเมื่อเราไป ทำไปถมให้มันแคบลง มันก็ทำให้ขีดความสามารถในการระบายน้ำน้อยลง ใช่ไหมต่อมาเวลาฝนตกหนักน้ำก็จะท่วมอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นผมว่า มันจะต้อง มีการทำแผนตอนนี้กลับมาที่แผนนะครับ ประเทศไทยเราก็มีแผนเยอะนะครับ แต่ละกรมกองเขาก็มีแผนแต่ปัญหาก็คือว่า แผนมันไม่ได้เอามา อะไรประสานให้มันสอดคล้องกันแต่ละคนก็มีแผน แต่บางทีแผน มันอาจจะไม่สอดคล้องหรือมันขัดแย้งกันเองก็ได้นะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่จะต้อง มีการมา จัดการใหม่นะครับ หรือเรื่องอย่างยุทธศาสตร์ชาติที่ บรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญถูกไหมครับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี จริงๆแล้ว ถ้าไปดูวิธีการจัดสรรงบประมาณ มันก็ไม่ได้จัดสรรตาม แผนหรือ priority ที่อยู่ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ บังเอิญที่ผมพูดเพราะว่าผมมีส่วนอยู่ในชุด ที่ 5 นะครับ แล้วก็มีการกำหนดว่า priority จะต้องทำอะไร แต่เท่าที่ผมสังเกต โครงการหลายหลายโครงการที่เรากำหนดเป็น priority เวลาผ่านไปตั้งหลายปียังไม่ได้รับงบประมาณสักบาทหนึ่งเลยอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เรื่องแผนคงจะต้องมา ปรับใหม่ คือปรับเพื่อให้รองรับกับ สภาวะ อากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยแต่ไม่ใช่เหมือน business as usual นะครับ
อืมค่ะ แล้วอย่างตอนนี้อาจารย์เองก็เป็นอาจารย์วิศวกรแหล่งน้ำค่ะอาจารย์มองว่าเรื่องของการก่อสร้างมันมีผลต่อเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพราะว่าสิ่งก่อสร้างมันบางตัวเนี่ยมันเหมือนกับขวางทางน้ำเนาะ มันก็มีผลต่อเรื่องของการทำให้น้ำไหลหรือว่า จะจัดการให้มันเป็นระบบได้ลำบากขึ้นเพราะฉะนั้นอยากให้พูดถึงตรงนี้สักหน่อยค่ะ
ครับอ๋อก็ สิ่งที่ผมพูดนะครับถ้าเผื่อไปกระทบกระเทือนวิศวกรบางท่านก็ถือว่าผมตำหนิตัวเองแล้วกันนะครับผมว่า ในหลักสูตรวิศวกรรมของเรานะครับเรา สอนน้อยมากเกี่ยวกับเรื่องระบบธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติ วิศวกรส่วนใหญ่เราสอนเรื่องก่อสร้างเราคิดว่า เทคโนโลยีเราเนี่ยสามารถเอาชนะธรรมชาติได้ แต่จริงๆปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันสอนให้รู้ว่า ธรรมชาติ มีพลังยิ่งใหญ่กว่าไอ้มนุษย์ที่จะไปทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ยกตัวอย่างอย่างน้ำท่วมยุโรปอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ เขาไปศึกษาแล้ว สาเหตุก็เพราะว่า วิศวกรเนี่ยไปเปลี่ยนทางน้ำนะครับ แต่นี้ พอไปเปลี่ยนทางน้ำไอ้การธรรมชาติระบบมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมดพอนานๆเข้าธรรมชาติก็เอาคือ <laughs> ก็คือท่วม หรืออย่าง ง่ายๆอย่างบ้านเรานะครับที่ไปสร้างฝายอะไรไปกันน้ำ พอนานๆเข้า มัน น้ำมามันก็รับไม่ได้เพราะมันไปฝืนธรรมชาติเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ทางวิศวกรรมเขามีแนวคิดใหม่ เขาเรียก nature based solution นะครับ ซึ่งผมว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เขา รู้เรื่องน้ำค่อนข้างจะดีกว่าคนอื่นนะครับเขาก็เริ่มนำเอาหลักการ nature based solution คือพูดง่ายๆคือ จะออกแบบก่อสร้างหรือวางแผนอะไรเนี่ย ก็พยายามให้เรียนเหมือนธรรมชาติอย่าไปฝืนธรรมชาตินะครับ หรือผมใช้คำว่า go back to basic คือกลับไปให้มันเหมือนเดิมอย่า ไปทำอะไรให้มันฝืนธรรมชาติมากเกินไป เพราะฉะนั้นผมก็ยังคิดว่า ภาค วิศวกรหรืออาชีพ หรือมหาลัยต่างๆที่สอนเนี่ย มันควรจะเริ่ม ปูพื้นให้เข้าใจว่าธรรมชาติของน้ำเป็นอย่างไรนะครับ ผมว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านพูดสองคำผมว่าเนี่ย เป็นสัจธรรมเลยนะครับท่านรับสั่งว่าน้ำต้องมีที่อยู่น้ำต้องมีที่ไปถ้าเข้าใจสองอันนี้เราก็แก้ปัญหาได้เยอะน้ำท่วมก็ต้องหาที่ให้น้ำมันอยู่แล้วก็ต้องทำทางให้น้ำไปนะครับอันนี้เป็นต้น แต่ส่วนใหญ่อย่างปี54เนี่ยพอน้ำท่วม ครับตื่นตระหนกแทนที่ให้ระบายน้ำไปเราไปกั้นนู่นกั้นนี่ น้ำก็เลยไม่มีที่ไปมันก็เลยยิ่งท่วมนานหนักเข้าไปอีกเป็นต้นนะครับผมคิดว่า อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ว่า ทางสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยต้องมาทบทวนว่า เราจะ สอน วิศวะหรือสอนคน ให้เข้าใจธรรมชาติให้มากขึ้น เพื่อการออกแบบหรือการก่อสร้างเนี่ยมันจะได้ไม่ไปสร้างสิ่งที่มันฝืนธรรมชาติแล้วก็เกิดปัญหา ต่อมาใหญ่โตนะครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้ทราบมุมมองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำประเทศไทย ในภาวะวิกฤตโลกร้อน จากท่านวิทยากรของเราค่ะ ดร.อภิชาติอนุกูลอำไพต้องขอบคุณมากๆนะคะ ท่านนายกสมาคมทรัพยากรน้ำแห่งประเทศไทยและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำ ดร.อภิชาติอนุกูลอำไพค่ะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะพักกันสักครู่ค่ะ